สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้พี่ยามจะมาพูดถึงการใช้ปุ๋ยทางใบ ซึ่งช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เพื่อนชาวสวนหลายคนพูดถึงการให้ปุ๋ยทางใบกันเยอะมากเลย สูตรที่เรารู้จักกันดีก็ปุ๋ยเกล็ดสูตร ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก หรือ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ เหตุที่เราจะต้องให้ปุ๋ยทางใบในช่วงนี้ เนื่องจากเป็นช่วงระยะวิกฤตหัวเลี้ยวหัวต่อที่จะได้ดอกหรือไม่ได้ดอกบางคนเตรียมใบมาพร้อมดีและไม่อยากให้อาหารสะสมหรือคาร์บอนต่อไนโตรเจนมันกระเพื่อม ก็เป็นความเข้าใจกันดีว่าในช่วงระยะหัวเลี้ยวหัวต่อที่กำลังจะได้ดอกเนี่ยเพื่อนชาวสวนพยายามจะรักษาสมดุลของอาหารสะสมในใบกับการเคลื่อนที่ของไนโตรเจนในใบที่เขาเรียกว่าอัตราส่วน C ต่อ N นั่นแหละครับ เพราะเราเข้าใจกันอยู่แล้วว่าถ้าต้นทุเรียนสะสมอาหารเพียงพอมีปริมาณคาร์โบไฮเดรตหรือคาร์บอนในใบมาก แล้วก็ลดตัวไนโตรเจนให้เหลือน้อยที่สุดเนี่ยถ้าอากาศเป็นใจก็จะได้ดอก เพราะนั้นสิ่งที่เพื่อนชาวสวนทำกันก็คือ ในกรณีที่ฝนตกฟ้าครึ้มอากาศความชื้นสูง มันมีโอกาสที่ไนโตรเจนจะออกฤทธิ์ทำให้เกิดการแตกใบอ่อนได้ เพื่อนชาวสวนก็จะใช้วิธีการเขาเรียกบล็อกไนโตรเจน วิธีการบล็อกไนโตรเจนก็อย่างที่เราเข้าใจกันครับ ใช้ปุ๋ยเกล็ดทางใบ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก หรือ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ คราวนี้คำว่าปุ๋ยทางใบก็หมายถึง ปุ๋ยเหลวหรือปุ๋ยเกล็ดเนี่ยเอามาละลายน้ำแล้วก็ ฉีดพ่นบริเวณใบ โดยเฉพาะ ใบที่เป็นใบอ่อน เน้นนะครับการฉีดจะได้ผลก็ต่อเมื่อใบนั้นเป็นระยะใบอ่อนหรือใบเพสลาด ซึ่งก็เป็นจังหวะที่เพื่อนชาวสวนต้องการเหมือนกัน อย่างกรณีที่สะสมอาหารมาเพียงพอแล้วเนี่ยยังไม่ได้ดอกอากาศความชื้นสูงฝนตกโอ้โหใบอ่อนเรียกใบไหล ตอนนี้หลายคนเรียกหาละปุ๋ยทางใบไอ้เจ้าปุ๋ยทางใบเนี่ยที่เราใช้กัน ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ จริงๆมันคือแม่ปุ๋ยฟอสเฟตนะแล้วเขาก็ใช้ฟอสฟอรัสเนี่ยไปกดไนโตรเจนคราวนี้จะใช้มากใช้น้อยใช้จังหวะไหนทันไม่ทันเนี่ย เป็นเรื่องที่เพื่อนชาวสวนจะต้องสังเกตต้นไม้ของตัวเอง อย่างที่พี่ยามบอกจะใช้ตั้งแต่ใบปลีแดงก็ได้ หรือจะใช้ใบอ่อนเริ่มขี้เพสลาดแล้วก็ได้ แต่ประเด็นก็คือถ้าเราใช้ช่วงที่ใบมันขี้เพสลาด ตรงนั้นน่ะต้นก็เสียพลังอาหารที่สะสมไปมากพอแล้ว เพราะว่าถูกใช้ในการขยายขนาดของใบอ่อน เพราะฉะนั้นการกดใบก็ต้องทำตั้งแต่ใบระยะหางปลาทู แล้วก็ฉีดปุ๋ยตามอัตราส่วนที่บริษัทที่เขาผลิตปุ๋ยแนะนำการให้ปุ๋ยทางใบนอกจากจะต้องดูว่าใบอยู่ระยะใบอ่อนขนาดไหน อีกประเด็นหนึ่งที่เพื่อนชาวสวนจะต้องทำความเข้าใจก็คือการให้ปุ๋ยทางใบเนี่ยปกติเราก็ให้ตามที่บริษัทปุ๋ยกำหนดมา แต่ในภาคสนามจริงมันก็มีเทคนิคอีกว่าอาจจะต้องมีการเพิ่มปริมาณปุ๋ยขึ้นไปหรือฉีดสองรอบกรณีที่อากาศมีความชื้นสูงหรือฝนยังไม่ทิ้งช่วงเพราะว่าไนโตรเจนมากับน้ำรากก็ยังพอจะดูดขึ้นมาได้บ้างโดยเฉพาะกรณีที่สารพาโกคลายฤทธิ์แล้วเนี่ยรากดูดธาตุอาหารขึ้นมาได้โดยเฉพาะไนโตรเจนก็ทำให้โอกาสจะแตกใบอ่อนมีเยอะเราก็ต้องใช้ปุ๋ยทางใบในปริมาณที่มากขึ้นไปกดใบอ่อน นอกจากจะใช้ปุ๋ยทางใบไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดในการลดบทบาทของไนโตรเจนในช่วงที่เรากำลังสะสมอาหารรออากาศพร้อมชักนำการออกดอกปุ๋ยทางใบยังใช้ได้กรณีที่เราได้ดอกแล้วแต่ต้นดูเหมือนว่ายังไม่ฟื้นตัวเนื่องจากฤทธิ์ของพาโคบิโอโซนยังมีอยู่รากยังไม่พร้อมที่จะดูดน้ำดูดธาตุอาหารเราจะต้องช่วยให้ต้นเขากลับคืนสภาพมาโดยการใช้ปุ๋ยทางใบเข้าไปฉีดเรียกว่าทั้งลดบทบาทของพาโคบิโอโซนและเพิ่มปริมาณธาตุอาหารซึ่งเพื่อนชาวสวนอาจจะไปใช้สูตรที่เป็น สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก หรือ ศูนย์ สามสิบ สามสิบห้า คือเราไม่ต้องการฟอสฟอรัสไปกดการทำงานของไนโตรเจนแล้วเราสามารถจะเพิ่มปุ๋ยเกล็ดทางใบที่มีไนโตรเจนมาบ้างเล็กน้อยก็ได้เพื่อเรียกให้ใบออกมาเร็วขึ้นเพราะว่าหลังจากที่เราได้ดอกแล้วเนี่ยถ้าเกิดดอกที่ได้นั้นพอต้นแล้วนะ เราต้องรีบทำให้ทุเรียนแตกใบเพื่อที่จะไปลดช่วงจังหวะวิกฤตไปแตกใบพร้อมกับดอกบานหรือว่าไปแตกใบพร้อมกับระยะกำลังขึ้นเกล็ดลูกบางช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงวิกฤตเพื่อนชาวสวนก็ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของจังหวะระยะเวลาพัฒนาการของใบแล้วก็พัฒนาการของดอกเพื่อใช้ปุ๋ยทางใบที่มีประสิทธิภาพมากพอคลิปนี้ก็หวังว่าพอจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆที่ ทำสวนทุเรียนนะครับนำเอาไปปรับใช้ในเรื่องของการประยุกต์ใช้ในเรื่องของการประยุกต์ใช้ ปุ๋ยทางใบให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอบคุณที่ติดตามรับชมและติดตามคลิปการทำสวนทุเรียนได้จากเพจยามทำเกษตรใจเกษมสวัสดีครับ